สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในวันเสาร์นะครับช่องของเรา BT Channel นะฮะวันนี้ฟุตบอลเตะกันเพียบเลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันเกาโชลาลิก้าลงสนามกันเต็มไปหมดนะฮะก่อนอื่นต้องขอบคุณทางข้อความก่อนนะครับเมื่อวานนี้เดี๋ยวขอดูข้อความนิดนึงหลายคนส่งเข้ามาเมื่อวานคือผมมีตั้งคำถามว่าเอ๊ะผมงงว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยประกาศให้วัน ชดเชยเปลี่ยนจากวันจันทร์ไปเป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่พิพัฒน์นะฮะซีผมเองราชการภาคกลางได้หยุดวันพฤหัสบดีด้วยเป็น4วันอ๋อ ก็คือวันออกพรรษาใช่ไหมฮะสวัสดีคุณวีสุพันโทคุณเจนิพัฒน์นะฮะคุณธีระนะครับ นายขมขนมหวาน นะครับเดี๋ยวผมดูข้อความหน่อย คุณพักกพรพี่ปัทมามาแล้วนะโอ้ไม่ได้ไปไหนเลยครับรอทำแดงเดือดเนี่ยครับ ที่เขาให้เหมือนเพราะเป็นพระนามไปออกพรรษาจะหยุดยาวโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสารณีนะครับพี่หญิงเร่มาแล้วสวัสดีครับพี่เดชนะฮะผมว่าอาร์เซนอลแพ้แอสตันวิลล่าครับคาบ้านอาร์เซนอลชนะครับพี่ประกาศสิทธิ์เรียบร้อยแล้วว่าผมก็เซ็งอยู่นะโอ้ผู้ที่ให้ข่าวนายไป ไม่ก็ชนะเอาบวก4-1ซักงั้นนะครับอ่ะวันนี้มาลุยกันเลยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะฮะ ก็ ไปกันที่ทางฝั่งของแมนซิตี้ก่อนแล้วกันครับแมนซิตี้เตะ 5 ทุ่มครึ่งเจอกับไบรตันนะครับ ไบรตันเนี่ยเจอกับทีมอื่นนะซ่าได้ตลอดแต่เจอกับแมนซิตี้ไม่ใช่ครับผมว่า ซิตี้มีปัญหาตัวบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ดูฟอร์มแล้วคง คือพวกเขาอย่างสมมติการไปเยือนคลับบรูซอะไรเงี้ยทีมอื่นอาจจะสะดุดบ้างอย่างสเปอร์เจอวิเทสยังแพ้เลยใช่ไหมครับแต่กับแมนซิตี้เนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่สะดุดยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้ไบรตันเนี่ย แมนซิตี้ก็จะเอาชนะได้แล้วเผลอๆ2ลูกด้วยนะครับได้ลูกแรกแล้วลูกที่2ในครึ่งเวลาหลังนะครับ 2-0 ได้ฮะ คู่ที่2ครับไปที่ลีดเจอวูฟนะครับ 3 ทุ่มคู่นี้สูสี นะครับบูโน่ราชหรือว่าบูโน่ลาเก้โอ้โหได้ใจมากล่าสุดโดนวิลล่านำ 2-0 กลับมาชนะ3-2โอ้โหสุดๆเลยลูกสุดท้ายเป็นลูเบนเนเวสยิงประตูได้นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดขึ้นขึ้นลงลงมาสโลเบลซ่ากำลังแย่ๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูทรงแล้ววันนี้ออกผลเสมอครับน่าจะเสมอ 1-1 นะครับอีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันเจอวัตฟอร์ด นะครับลาฟาเจอกับลานิเอลี่บอลคลาสสิกนะ วัตฟอร์ดดูทรงไม่ไหวว่ะผมว่า ลานิเอลี่รับงานอันนี้ไม่ต่างจากการรับงานฟูลแลมอ่ะได้แต่สีสันแต่ว่าคงจะรอดยากนักเตะมันไม่ได้จริง นะครับดูนะเจอลิเวอร์พูลแล้วคืออาการหนักกว่า เซคุมบนยอสอย่างเนี้ยดูทรงแล้วเอเวอร์ตันอัดวัตฟอร์ดได้ 2-0 ครับเพราะฉะนั้น3คู่นี้ครับ BT Channel ของเรานะครับ mm88new.com เอเวอร์ตันชนะ วัตฟอร์ด 2-0 นะครับ ลีเสมอวูฟ 1-1 แล้วก็แมนซิตี้อัดไบรตัน 2-0 ครับจัดไป3คู่นี้เข้ามาคุยกันได้เลยในข้อความนะครับขอบคุณครับ